สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม เรามาเก็บภาพบรรยากาศที่สวนปาล์มพันสี่ อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งตรงนี้ ได้มี ม็อบผู้คนมากมายที่เข้ามาอยู่อาศัยจำนวน สองพัน คนด้วยกันนะครับ ซึ่ง เข้ามาอยู่สวนปาล์มพันสี่ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งมีการเรียกร้องสิทธิทำกินให้กับพี่น้อง ยากไร้ที่อยู่อาศัยกันนะครับ วันนี้ได้มีแกนนำทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปรายงานตัวที่สภ.อำเภอชัยบุรีกันแล้วนะฮะวันนี้ก็ได้มีการประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เราทีมข่าวก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ติดตาม เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ผมจะไปสัมภาษณ์ พี่น้องที่มาอยู่อาศัยสวนปาล์มพันสี่แล้วก็แกนนำครับ เชิญครับ
ผมกมลขาวทอง ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำของ กลุ่มผู้เรียกร้องที่ดินทำกินของกลุ่มเกษตรกรชัยบุรีรักถิ่น วันนี้ที่พวกผมนัดประชุม เกษตรกร เป็นครั้งที่สามในการประชุมครั้งนี้เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่ผมเรียกร้องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเพิกเฉย เมื่อท่านเพิกเฉยดื้อตาใสวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องขอ ความเห็นชอบจากพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มประมาณ สองพัน คนวันนี้ เพื่อเป็นสัญญาประชาคมว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไป เยี่ยมท่านนะครับไปเยี่ยมท่านที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มวลชน สองพัน คนที่ผมจะนำไปในวันนั้น ขอให้ท่านเตรียมตัวรอรับได้เลยครับเพราะสิ่งที่ผมเรียกร้องไปสามข้อเสนอแนวทางที่เราเปิดไปนั้นท่านเพิกเฉยไม่สนใจนะครับไม่สนใจและไม่ รับรู้ ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรแถมครับวันนี้ท่านยังเอาป้ายใหม่มาติดอีกครั้งหนึ่ง ให้พวกผมออกจากพื้นที่ภายในสิบห้าวันผมคิดว่าท่านทำเกินไปนะครับเกินไปเพราะคำสั่งที่ท่านสั่งนั้นมันเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบ เพราะว่า ทำไมผมบอกว่าไม่ชอบเพราะว่าท่านสั่งแต่ให้ผมออกจากพื้นที่ แต่วันนี้ท่านให้บริษัทนะครับพันสี่ยังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่ในพื้นที่เพราะงั้นกฎหมายนะครับที่ท่านใช้มันเลยผมบอกว่ามัน มันลักลั่นนะครับมันไม่ตรงกับความต้องการของ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ท่านสร้างความกลัวนะครับสร้างความหวาดกลัวให้กับเกษตรกรให้พี่น้องของผมที่ร่วมชุมนุม ท่านบอกว่าสิบห้าวันให้ออกจากพื้นที่แต่วันนี้ผมไม่กลัวเลยครับสิ่งที่ท่านเรียกร้องมาคำสั่งของท่านผมถือว่าเป็นโมฆะเพราะวันนี้ผมกลายเป็นผู้ต้องหานะครับในคดีบุกรุกนะครับแผ้วถาง พื้นที่พันสี่แต่ผมถามกลับไปยัง ท่านผู้ว่าและก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นถูกหรือผิด เพราะหลังจากนี้ป่าไม้เองก็ต้องเดือดร้อนครับ เพราะพี่น้องประชาชนที่นี่จะไปเยี่ยมท่านที่ ป่าไม้สิบนะครับอำเภอชัยบุรี ให้ระวังตัวครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับพบกันแน่นะครับถ้าท่านยังปฏิบัติ สองมาตรฐานอยู่กับพวกผมนะครับ หลังจากนี้หวังผมประชุมนะครับพี่น้องกรรมการเด็ดผมจะขอฉันทานุมัติ ว่า เราจะไปวันไหนนะครับแต่ก่อนไปผมจะ ทวงถามไปยังป่าไม้ก่อนว่า สิ่งที่ผมเรียกร้องไปก่อนนั้นท่านได้ทำหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ทำให้ทำซะ ถ้าท่านไม่ทำนะครับหลังจากนี้เราเจอกันครับที่ป่าไม้สิบครับ
วันนี้เป็นวันครบรอบการประชุมประจำเดือนนะครับ แล้วก็จะ วันนี้ได้อธิบายชาวบ้านฟังเรื่องเรื่องการถูกหมายจับ แต่ก็ ตำรวจไปขอหมายจับแต่ศาลไม่ยอมให้เป็นหมายเรียกครับ ก็เรื่องนี้ไปถึงศาลแล้วครับ จะอธิบายชาวบ้านฟังว่า ถึงเจตนารมณ์ของการต่อสู้การถูกจับกุมไม่ใช่เป็นเรื่องอุปสรรคครับมันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่เราจะได้พิสูจน์กันว่าแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นของ ของใครกันแน่ใช่ไหมครับ ที่แท้จริงแล้วเป็นของชาวบ้านครับกฎหมายเขียนชัดว่าเมื่อหมดสัมปทานแล้วต้องนำมาจัดสรรให้ผู้ผู้ยากไร้ ผู้มีรายได้น้อยไม่ใช่เอาไว้นายทุนแก่บ่าวของป่า วันนี้บัตรตอนนี้ครับกฎหมายไทยมันวิปลาสนะครับ ไอ้พอผู้ผู้ถือกฎหมายมัน เลี่ยงบาลีมันสัมปทานแก่หมาของป่าได้ไงครับมันผิดกฎหมายนะผู้ว่าเนี่ยติดคุกคนแรก แต่ผมร้องเรียนไปเยอะแล้วที่ผ่านมาแต่ว่าเขาช่วยกันปปชนะครับปปชตัวร้ายนะครับจริงๆถ้าดำเนินการกฎหมายผู้ว่าติดคุกแน่แต่ถ้าผมร้องเรียนผู้ว่าเขาก็วิ่งเต้นอีกนะครับนี่แหละครับ จะหมดสิบสองนี้แต่จริงๆแล้วก็หมดตั้งนานแล้วนี่นะครับ ต้องนำมาจัดสรรถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีทางนะครับ ต่อไปก็จะมาขับไล่อีกผมรู้ดีจะใช้วิธีต่างๆนานาแต่ผมจะยืนหน้าเอง ผมจะไม่ให้ขับไล่ เพราะไม่มีใครเหนือกฎหมายไปได้ครับแล้วก็การต่อสู้ก็ต้องดำเนินต่อไปครับ จะไม่ถอยเด็ดขาดพี่น้องครับ เพราะว่ามันไม่จัดสรรเลยครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นนายทุนใหญ่ระดับประเทศ ระดับประเทศนะครับทำทั่วประเทศไทยหมดถึงถึงเชียงราย ใช้โนมินีถือครับผมรู้ว่าเป็นของนักการเมืองชื่อดังในภาคใต้ แต่คนนี้เป็นเจ้าของพรรค ทางลึกๆแล้วเป็นเจ้าของพรรคแต่เขาใช้ใช้ใช้ชื่อบริษัทอื่นๆเป็นโนมินีถือแทน ถือแทนทั้งนั้นเลยครับ มีคนใหญ่คนโตเป็น banker เป็นแบ็คให้ประเทศนี้พังพินาศเพราะเพราะเพราะกับไอ้ พรรคการเมืองนี่นะเป็นนะครับนี่ผมก็ไม่ใช่เกี่ยวกับนักการเมืองแต่ใส่เสื้อก้าวไกลเพราะว่าชอบอุดมการณ์ของธนาธร ว่าหนึ่งต้องปฏิรูปปปชต้องปฏิรูป ผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะพวกนี้ดำเนินคดีลำเอียง พอเจ้าที่ถูกคดีจะช่วยเจ้าที่นี่แหละครับที่ชอบพรรคก้าวไกลไปเลย เป็นหลักเลยครับ นี่แหละครับต้องใส่เสื้อนี้เพราะว่า เพราะว่าเขาถ้าพรรคนี้เจอเกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นผู้นำรัฐบาลประเทศไทยจะมีความเป็นธรรมมาก เพราะผมดูแล้วว่าเจตนาชัดเจนเพราะความพินาศของประเทศเกิดขึ้นเพราะปปชนะครับผมร้องเรียนปปชสิบเรื่องไม่คืบหน้าเลยครับพอไปฟ้องศาลปกครองก็ ไปฟ้องศาลทุจริตก็เข้าข้างกันทั้งนั้นเข้าข้างกันครับ นี่แหละครับบ้านเมืองไทยกฎหมายมันไม่มีความเป็นธรรมครับเลยต้องต่อสู้กันอย่างนี้มากมาย ครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหมออารีเพชรสวัสดิ์ครับ ก็ ฝากไปยังรัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่า ต้องการให้พี่น้องประชาชนได้มีที่ทำกินนะครับ ที่ที่หมดสัมปทานแล้ว ก็ไม่อยากให้ ให้ทางรัฐบาลมาจัดสรรให้คนยากคนจนนะครับ และส่วนหนึ่งก็ ที่ ที่ว่า มันขาดสัมปทานแล้วเนี่ยต้องนำมาเป็นของรัฐรัฐต้องจัดสรรให้คนจนนะครับ ผมเองนั้นก็ในฐานะที่ อยู่กับชาวบ้านมาหลายปีนะครับเพราะไม่ให้ความเป็นธรรมไม่ให้ความยุติธรรมมากมายนะครับเราก็รู้แต่กวักไปยังท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่า ช่วยดูแล พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่ชัยบุรีนะครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับก็ ขอสวัสดีครับผมอานนท์บัวพรหมนะครับก็เป็นตัวแทนของพี่น้อง ที่เข้ามาชุมนุมเรียกร้องในที่ดินทำกินของบริษัท พันสีในวันนี้นะครับวันนี้ก็ถ้าดูในบรรยากาศนะครับมีสมาชิก สองพัน ประมาณ สองพัน คนนะครับเข้าร่วมประชุมฟังคำชี้แจงและอยากจะเรียนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีความรับผิดชอบแต่อยากจะฝากถึงผู้ที่รับผิดชอบโดยเฉพาะป่าไม้ที่สิบนะครับของอำเภอชัยบุรีนะครับเราบอก กันอย่างด้วยความเคารพนะครับถ้าว่ายังไม่รีบดำเนินการอย่างไรนะครับเราก็ต้อง ต้องนำพี่น้องไปเยี่ยมท่านที่ที่สำนักงานนะครับอันนี้ก็ขอฝากว่าท่านคิดจะทำอะไรก็ท่านรีบๆนะครับรีบตัดสินใจตรงนี้อย่าให้พี่น้องคนจนต้องมาอยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าการอยู่อย่างนี้นะครับมันเสี่ยงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการในเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับ ป่าไม้นะครับที่ว่ารับผิดชอบตรงนี้ช่วยดำเนินและก็ขับเคลื่อนตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ขอวิงวอนจากตัวแทนของผู้ชุมนุมนะครับก็ขอฝากผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
กับสวัสดีกับผมนายทวีรักษ์หมวยบงนะครับ ถือมากับ ปักบวกเพื่อนบ้านญาติกับ ต้องการมาเรียกร้องที่ตีทำกิน พวกเราไม่มีที่ทำกินกันจริงๆถึงได้มา มาร่วมกลุ่มณจุดตรงนี้ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นที่บุกรุก ของนายทุน ผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่มีสีดูดิครับสภาพที่มันทำกันอย่างนี้ ผลประโยชน์มากมายมหาศาลที่เอาไปและชาวบ้านตาดำๆอยู่ได้ยังไงและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ปกสปกที่บอกว่าพื้นที่ของเขาทำไมไม่ลงมาดูไม่ดำเนินการเพราะวันนี้ทุกอย่างชาวบ้านเขารู้หมดแล้วสิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะงั้นคนที่ตายที่สุดก็คือป่าไม้นะครับเขาบอกว่าพื้นที่นี้เป็นที่ของป่าไม้ดูครับประมาณยี่สิบกว่าไร่นี่ที่ขุดเนี่ยก็ประมาณมากมายมหาศาลนะครับ ก็ประมาณมากมายมหาศาลและถามว่าทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ย ทำไมนะครับทำไมชาวบ้านถึง ไม่ได้ใช้ มีแต่นายทุนเท่านั้นที่ยึดสมบัติ เป็นของตัวเองนะครับป่าไม้อย่างนี้ เป็นสมบัติชาติหรือที่สปกก็ผมก็ไม่ว่า เพราะว่าพื้นที่มันซับซ้อน มันมีป่าไม้มั่งสปกมั่งที่ผืนป่าอนุรักษ์มั่งแล้วถามว่าวันนี้เจ้าหน้าที่รัฐอยู่อย่างไรนะครับผมอยากทราบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องตอบประชาชนให้หายข้องใจครับผม
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus